สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ เราอยู่ที่ร้านโคนี่
คาเฟ่
โคนี่คาเฟ่นะอันนี้คือบรรยากาศของทีมงานเรา กำลังนั่งกิน นั่งกินไอติมกับช็อกโกแลตอยู่ ก็มาเที่ยวประจำปีนะครับที่หัวหินนะครับก็แวะร้านนี้วันนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์เจี๊ยบมาเล่าถึง ชีวิตเพื่อนของอาจารย์เจี๊ยบคนหนึ่งที่เขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองผมคิดว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยน่าจะเกิดกับคนหลายๆคนเลยนะที่กำลังทำงานในหน่วยงานที่ตัวเองรู้สึกว่าเรียนจบแล้วอยากทำงานที่นี่เพื่อความมั่นคงในชีวิตอะแต่พอไปทำแล้วมันก็มีบางอย่างทำให้เขาต้องคิดว่า เขาควรจะต้องเปลี่ยนแปลงสำหรับท่านนี้เพื่อนอาจารย์เจี๊ยบก็ต้องการเปลี่ยนแปลงด้วยแต่ว่ามีปัจจัยอะไรมากระทบทำให้เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาจากเดิมที่เคยคิดแบบหนึ่งแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นความคิดอีกแบบหนึ่งอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ไหนอาจารย์เจี๊ยบเล่าสิครับว่าเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดถูกไหม
อยู่ต่างจังหวัดค่ะอาจารย์ก็ตอนนั้นเรียนด้วยกันทุกคนเพื่อนๆรู้สึกอิจอิจฉาเขาค่ะอาจารย์
อืม เขาเรียนเก่ง
เขาเรียนเก่งด้วยแล้วก็เอาง่ายๆว่าพอเรียนจบไปแล้วเข้าทำงานกับหน่วยงานราชการที่นี่
สอบได้ด้วย
ใช่ไหมคะสอบได้ด้วยแล้วก็เข้าไป
ไม่แปลกนะไม่แปลกที่จะสอบได้นะ
ใช่ค่ะเพราะเขาเรียนเก่งค่ะอาจารย์
อ่าโอเค
พอแล้วทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยรู้สึกอิจฉารวมถึงเจี๊ยบด้วยเจี๊ยบก็อิจฉาเขาครั้งนี้
อ้าวแล้วทำไมอ่ะคุณคุณได้ไปสอบไหม
ไม่ได้ไปอาจารย์ <laughs> ถูก
ไม่ได้ไปสอบก็ไม่มีทางได้นะแต่เพื่อนเพื่อนไปสอบก็เลยได้
ใช่ใช่รู้สึกอิจฉาแล้วก็ครั้งนี้ก็รู้สึกแบบดีใจไปกับเพื่อนด้วยเพราะว่าเขาคือเพื่อนสนิทของเราใช่ไหมคะทีนี้
อืม
พอเขา
ผ่านมากี่ปี
ร่วมสิบปีนะอาจารย์
ร่วมสิบปีในขณะที่เพื่อนอาจารย์เจี๊ยบไปทำงานหน่วยงานราชการนะครับแต่ต้องบอกว่าหน่วยงานราชการบางที่ก็เหมาะกับคุณบางที่อาจจะไม่เหมาะไงสำหรับเพื่อนอาจารย์เจี๊ยบอาจจะมองว่างานราชการไม่เหมาะกับเขา
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ผ่านไปสิบปีเขาก็ทำงานในหน่วยงานราชการที่เขาไปสอบได้แล้วเขาก็ยินดีกับสิ่งที่เขาสอบได้ตอนนั้นก็ทำงานไปเรื่อยๆสิบปีฮะผมเชื่อว่าคนทำงานเนี่ยก็รู้ธรรมชาติของงานของเขาแล้วว่ารายได้เท่าไหร่ลักษณะงานจะเป็นยังไงบ้างและอีกสิบปียี่สิบปีจะเป็นอย่างไรปลายทางหลังจากเกษียณแล้วจะเป็นยังไงผมคิดว่าคนเรามันมองออกอะทำมาสิบปี
ค่ะ อืม ผ่านไปนะคะมีครอบครัว
มีครอบครัวอะ
มีหนี้สิน
เอ้ยมันก็เป็นเรื่องคู่กันนะครับระหว่างครอบครัวกับหนี้สิน
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> เออ
ทุกครอบครัวมีหมดนะคะแต่ทีเนี้ยปัญหาคือหนี้สินเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวรุมเร้าละ
ครับ
เพราะว่า เขามองว่าถ้าเกิดเขายังยังทำงานที่นี่ต่อ
อืม
นะคะเอาง่ายๆว่าเงินเดือนอยู่ในระดับสามหมื่นบาท
ครับ
แล้วเขาจะสามารถมีรายได้ส่วนไหนเพิ่มเติมอีกไหมที่จะทำให้ชีวิตในครอบครัวของเขาดีขึ้นสามารถเอาเงินไปปิดหนี้บัตรเครดิตค่างวดรถส่งลูกเรียนต่อซึ่งเขามองปลายทางแล้วมันไม่เห็น
อืม
แล้วเขาก็มองว่าตอนนี้อายุสามสิบกว่าแล้ว
สามสิบกว่าจะสี่สิบแล้วนะสามสิบไปครึ่งหนึ่งแล้วสามสิบห้าแล้วอ่ะประมาณนี้นะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะเขาก็เลยมาปรึกษาเจี๊ยบอะค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วเขามองว่า เขาควรจะอยู่ที่นี่ต่อไปดีไหมเพราะว่าเวลาถึงมันจะมีช่วงหน้าแบบ
อืม
season ที่จะต้องทำงานแบบหามรุ่งหามเออทำงานหนักค่ะแล้วเขาบอกว่าทำงานหนักเงินเดือนเท่าเดิม
ทำงานหนัก อืม
ไม่มีโอที <laughs> อ่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างของเจี๊ยบเองเนี่ยเจี๊ยบทำของส่วนตัวเจี๊ยบทำหนักเจี๊ยบก็ได้มากเจี๊ยบทำน้อยเจี๊ยบก็ได้น้อยแล้วของเขาเนี่ยจะทำมากทำน้อยเขาก็ได้เท่าเดิม
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้น
ออกมาทำเองดีกว่าไหม
ฉัน อืมฉันอยากจะลาออกแล้วอ่ะเจี๊ยบตอนนี้แกคิดว่าไงวะ
อืม อืม
แล้วเจี๊ยบก็เลยบอกว่า แกลองมองหัวหน้าแกก่อน
ครับ
หัวหน้าแกได้เงินเดือนเท่าไหร่แกเดาเลยนะ
ตอนนี้หัวหน้าที่ใกล้เกษียณเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
แล้วแน่นอนว่าในอนาคตแกแกเป็นคนรับผิดชอบงานแกก็ต้องขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งนั้นอยู่แล้ว
อืม
ถ้าแกขึ้นไปตำแหน่งนั้นแกโอเคไหมวะจนจะทำเหมือนเกษียณเหมือนหัวหน้าแก
อืมก็อีกประมาณยี่สิบกว่าปี
ใช่ค่ะ
แกมองเลยคนที่ไปผ่านแกไปแล้วยี่สิบกว่าปีเขาเป็นยังไงแกกำลังจะเดินตามเขาเนี่ยแกอยากเดินเหมือนเขาไหมล่ะ
อ่า อ่าจะจะบอกอย่างนี้ให้เขาคิด
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า กูดูแล้ว <chuckles> กูไม่ไหวว่ะ <laughs> เออถ้าคำตอบมันไม่ได้แกก็ต้องลาออกนะ
<laughs> อืม
แล้วก็แกลองมาเปิดสำนักงานบัญชีดีไหมล่ะ
ทำไมอาจารย์จะเป็นแนะนำเขาเปิดสำนักงานบัญชีหรือยังไง
ก็เขาเป็นนักบัญชีนะคะอาจารย์
อ๋องานที่ตัวเองน่าจะทำได้
ใช่ค่ะเพราะเขา
และน่าจะพอเป็นงานอิสระ
ใช่ค่ะ
หาหาเลี้ยงตัวเองได้อาจารย์เจี๊ยบก็เลยมองว่าสุดยอดแล้วของนักบัญชีก็น่าจะเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีแหละ
อ่านี่แหละที่ใกล้เคียงของของคุณมากที่สุดแล้วแหละตอนเนี้ยใช่ใช่ค่ะก็เออแกทำมากแกก็ได้มากแกทำน้อยแกก็ได้น้อยนะ
อ่ะ ที่คุณจะเป็นไปได้ แล้วโดยเฉพาะแกเป็นคนฉลาดตั้งแต่เรียน ตอนเด็กๆนะเรียนเก่งอ่ะจนสอบเข้าที่นี่ได้อ่ะ
อ่าฮะ
แกน่าจะมีทักษะในการอ่านหนังสือหรือมีความกระหายในการเรียนรู้ในการอ่านหนังสือและเข้าใจและการทำข้อสอบได้ดี
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะมาปัดฝุ่นหน่อยนะแม้จะผ่านไปสิบกว่าปีก็ตาม
อืมแล้วฉันจะทำได้เหรอมันไม่มีอะไรทำไม่ได้เว้ย
ใช่เพราะคุณต้องเป็น growth mindset <laughs>
<laughs> ก็เลยบอกว่าแกลองมองเหมือนฉันสิเนี่ยเราเรียนมาด้วยกันฉันยังต้องไปตายเอาดาบหน้าแล้วก็ลองทำดูเลยเออจริงของแกเพราะฉะนั้นฉันก็คิดทบทวนมาหลายต่อหลายครั้งแล้วถ้าวันนี้เรายังอยู่จุดเดิมอนาคตเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพอใจในอนาคตเราก็อยู่จุดเดิมต่อไป
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเรามองว่าเฮ้ยอนาคตที่เราเห็นไว้ตอนเนี้ย
เราไม่อยากไป
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เออ
เราไม่อยากเดินต่อไปเราก็ต้องโหวตตัวเองออกค่ะ
ต้องรีบออกนะครับถ้าเกิดคิดได้ต้องรีบออกเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่กับมันนานๆคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงยากแล้ว ก็ก็อาจารย์เจี๊ยบก็เลยแนะนำให้ให้รีบบวชตัวเองออก
ใช่ ใช่ค่ะให้รีบคิดให้รีบตัดสินใจเพราะว่าถ้าเกิดแกตัดสินใจช้าเวลามันก็เดินต่อเนื่องไปอีก
ครับ
แล้วการที่จะต้องเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆแกก็ไม่ได้เริ่มต้นสักทีเพราะว่าที่แห่งนี้ที่แกทำงานอยู่ก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม
อืม
ท้ายที่สุดก็เป็นปัญหาครอบครัวอีกค่ะไม่ได้กลับบ้าน
ครับแต่ผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับแม้ไม่ได้ถามผมก็ตามผมจะแนะนำคุณว่า ทุกครั้งแหละครับที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเปลี่ยนลู่ของชีวิตเนี่ยมันแน่นอนเลยที่คุณจะต้องมีชีวิตที่กระตุกคำว่ากระตุกหมายถึงว่าอาจจะต้องหยุดหรืออาจจะต้องถอยหลังสักนิดนึงด้วยดังนั้นคุณพร้อมหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วมันขึ้นเลยการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะต้องหยุดอยู่กับที่ก่อนหรือบางทีจะต้องลดลงมาจากเดิมตรงเนี้ยคุณพร้อมกับมันหรือยังคุณพร้อมยอมยอมรับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ยัง ไอ้การอยู่กับที่หรือการลดลงมาอย่างนิดนึงเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยบางทีคุณฟังแล้วคุณอาจจะดูว่าผมมโนนะ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงไปทำสำนักงานบัญชีแน่นอนครับคุณจะต้องหยุดลาออกจากงานคุณจะไม่มีรายได้ คุณจะต้องมาเรียนรู้ใหม่และในช่วงที่คุณเรียนรู้ใหม่คุณพร้อมที่จะ support ตัวเองในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือยังที่ในช่วงนั้นคุณกำลังเรียนรู้แต่คุณไม่มีรายได้ตรงนี้แหละฮะเขาเรียกว่าการที่จะเปลี่ยนลู่จะต้องหยุดหรืออาจจะต้องถอยหลังซึ่งคุณจะเรียกร้องสิ่งอะไรที่จำเป็นกับชีวิตมากไม่ได้เลยเพราะคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจะต้องกระโดดข้ามลู่มา
อ่าฮะ
มันจะเหนื่อยมาก
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่อย่าไปเอาแค่ว่าค่างวดรถจะต้องจ่าย อย่าไปเอาแค่คำว่าหนี้บัตรเครดิตจะต้องจ่าย ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ยังต้องจ่ายอยู่ดีแต่วันนี้คุณหยุดที่จะ
อืม
ยอมรับภาระที่จะหนักเพื่อที่คุณจะไปลู่ใหม่หรือยัง
อืม รับสภาพยัง เออเจ้าหนี้โทรมาตามสองเดือนสามเดือนยังไม่จ่ายสักทีเนี่ยคุณก็ต้องรับสภาพนะ
อ่าแต่ถ้าเกิดคุณรับสภาพนี้ไม่ได้คุณก็กลับไปอยู่จุดเดิมแล้วก็อนาคตก็เหมือนที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็กลับไปเป็นแง่คิดในหลายๆครั้งนะเจี๊ยบเองก็คิดเหมือนกัน
อืม คือ อาจอาจจะต้องวางแผนไงถ้าเกิดคุณไม่อยากจะหยุดหรือถอยหลังมากคุณก็ต้องวางแผนแล้วว่าจะต้องมีการเก็บเงินออมมาแล้วสักปีหนึ่งหรือสองปีก่อนที่คุณจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรก็ได้เพื่อให้มา support ในสิ่งที่คุณรู้แล้วว่ามันจะต้องหยุดและมันจะต้องถอยหลังอ่ะคุณมา support ตรงนั้นให้ได้และคุณก็จะได้เปลี่ยนลู่ได้อย่างง่ายขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะว่า แม้ผมหรืออาจารย์เจี๊ยบจะแนะนำให้คุณเปลี่ยนลู่มาอยู่ในลู่ของเอกชนเปิดสำนักงานบัญชีแต่คุณต้องเข้าใจนะว่าในชีวิตของเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีมันก็ไม่ได้ง่ายและสุขสบายเหมือนที่คุณเห็นภาพความสบายหรือความสุขของเราเพราะว่าเราก็ผ่านความลำบากทำงานหามรุ่มหามค่ำแล้วก็ทำงานทุกวันโดนลูกค้าด่าโดนลูกน้องทำงานไม่ตามเป้าหรือบางทีก็ไม่มีลูกค้าบางทีก็ไม่มีรายได้บางทีก็มีปัญหาในเรื่องของการช็อตเงินบริหารเงินบางทีก็ต้องทำการตลาดก็ต้องเหนื่อยทุกอย่างมันมันลำบากหมดเลยนะคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าก่อนที่คุณจะมาทำเจ้าของสำนักงานบัญชีคุณก็จะต้องเหนื่อยอย่างหนักเลยไม่ใช่ว่าคุณไปมองแค่ความสวยหรูของอาจารย์เจี๊ยบเท่านั้นที่เห็นเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีทำงานมาสิบปีมีเงินมีรถจริงๆแล้วมีเงินมีรถและมีหนี้ด้วยฮะเขาไม่ได้บอกคุณคุณก็ต้องรู้เข้าใจตรงนี้ด้วยว่าอาจารย์เจี๊ยบเนี่ย ที่คุณเห็นสุขสบายเนี่ยคงจะมีหนี้เยอะกว่าคุณมากเลยอ่ะ
อ๋อบอกไปเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์เธอมีหนี้แสนหนึ่งเรามีหนี้ล้านหนึ่งนะ <laughs> ต่างกันเขาบอกว่าไม่ว่าจะมีหนี้เท่าไหร่อันนี้คำตอบของเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นทรัพย์สินในอนาคตถูกไหมเราก็เลยบอกว่าอ่ามันก็ถ้ามันผ่านพ้นไปได้ก็ถูกต้องแต่ถ้าเกิดผ่านพ้นไปไม่ได้ก็ไม่ใช่ของเรานะ
<laughs> เราบอกแล้วใช่ไหม เออเออเราบอกเออใช่ ใช่ เออใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
โอเค